อ่าสองตัวแรกก่อนนะครับเป็นเป็นแนวทางนะครับเบาๆนะครับมือวางอันดับหนึ่ง <laughs> ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ครับก็วันนี้นะครับอ่าน้องขวัญนะครับมาเยือนถึงเรือนแล้วนะครับอ่านะครับพลาดไม่ได้นะครับอ่ามากราบครูบาอาจารย์แล้วพลาดไม่ได้ก็พี่นวล นะครับก็ ล้วง
ขอสักนิด
อ่านะเพื่อเป็นแนวทางเนอะนะนะครับเอาสามตัวแล้วเอาสองตัวแรกก่อนนะครับ
ค่ะ
เอาสองตัวแรกก่อนนะครับเป็นเป็นแนวทางนะครับเบาๆนะครับ
เลขเก้า
อ่าเลข เก้านะครับอ่าเอาใส่เข้าไปใหม่มันมันมีเบิ้ลครับ
ก็ใส่เข้าไปใหม่
<laughs> อ่าเลขเก้านะครับ
เก้าก็เลขสอง
อ่านะครับ อ่าสองนะครับอ่าแล้วก็อะไรเอ่ยนะครับเอากันเบาๆนะ ครับ
ศูนย์
ศูนย์นะครับอ่าแล้วนะครับก็นะครับก็ เป็นน้ำจิ้มกันนะครับเบาๆนะครับก็น้องขวัญมาจับแล้วนะครับมือวางอันดับหนึ่ง <laughs> ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ เฮงรวยปังๆครับสวัสดีครับ